สามเคล็ดลับวิธีการนะครับที่จะสามารถทำให้คุณนั้นดึงศักยภาพของตัวคุณเองเพื่อมาทำเงินในออนไลน์ หรือสร้างความสำเร็จในการทำออนไลน์ได้แบบง่ายๆนะครับ วิธีการที่หนึ่งครับคือการที่คุณนั้นต้องมีความอยากที่จะสำเร็จหรืออยากจะรวยจากการทำออนไลน์ให้มากพอนั่นเองครับ และวิธีการที่สองครับคือการที่คุณนั้นจินตนาการความสำเร็จจากการทำออนไลน์ หรือการทำเงินจากออนไลน์ให้มากพอ และคิดขึ้นมาในหัวแบบซ้ำๆนั่นเองครับ และวิธีการที่สามครับ คือการที่คุณนั้นเชื่อว่าสิ่งนั้นมันจะเกิดขึ้นจริง เชื่อว่าสิ่งนั้นมันจะสำเร็จนะครับ และก็จินตนาการมันออกมาถึงวันที่คุณประสบความสำเร็จจากการทำออนไลน์มาเลยครับ และผมแถมให้อีกหนึ่งข้อครับ ข้อที่สี่ครับ คือการที่คุณนั้นกล้าจะลงทุนในทุกๆด้านกับตัวเองนั่นเองครับ ไม่ว่าจะเป็นการเปลี่ยนแปลงตัวเองนะครับ ลงทุนในการพัฒนาหรือลงทุนในการทุ่มเทนะครับ หรือลงทุนในการเรียนรู้นะครับ หรือพัฒนาทักษะของตัวคุณเองนั่นเองครับ และสี่วิธีการนี้นะครับ ที่จะสามารถทำให้คุณนั้นสามารถดึงศักยภาพของตัวคุณเองเพื่อมาทำเงินบนโลกออนไลน์ได้แบบง่ายๆนะครับ ผมครูไดครับสำหรับใครที่ต้องการทำธุรกิจยุคใหม่ โดยที่ไม่ต้องง้อเงินลงทุนนะครับ สามารถทักมาสอบถามกันได้ครับ ผมยินดีแบ่งปันความรู้ดีๆให้ครับ ขอให้ทุกวันเป็นวันที่ดีของทุกคนครับสำหรับคลิปนี้ขอบคุณมากครับ